สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกๆท่านนะครับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่ผม มาสอบถามถึงปัญหานะครับมาบอกถึงปัญหา นะครับ มากล่าวดีกว่านะครับเนาะ มา บอก แทนอสมคนอื่นๆนะครับให้กับ ทาง ที่เขา รับผิดชอบแอปนะครับแล้วก็ ที่เกี่ยวข้องนะครับได้รับรู้นะครับถึง ปัญหาที่เกิดขึ้นกับอสมเรานะครับในเรื่องที่คือนะครับ การทำนะครับ การใส่นะครับการใส่ รพสตนะครับโอ้โทษทีนะครับการใส่รพสตผิดนะครับหรือต้นสังกัดนั่นเองนะครับการใส่ต้นสังกัดผิดการใส่ อำเภอนะครับตำบลหรือจังหวัดผิดนะครับการใส่ หมายเลขโทรศัพท์ผิดก็เกี่ยวข้องด้วยนะครับตรงนี้นะครับที่อสมของเราเข้าไปแก้ไขไม่ได้นะครับด้วยตัวเองนะครับก็เลย ทำคลิปตัวนั้นมาถามนะครับว่า กับผู้เกี่ยวข้องนะครับว่า มันควรทำยังไงนะครับ มันควรทำยังไง แล้วอยากให้แก้ไข ให้กับอสมด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โชคดีนะครับพอดีนะครับทำคลิปไปแล้วก็ มี น่าจะเป็น เจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขนะครับผมไม่รู้ว่าสังกัดไหนนะครับเพราะไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็เขาก็ได้เปิดช่องเหมือนกันนะครับมีช่องของเขาเองนะครับในชื่อ Jack Channel นะครับถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษเจ้าของช่องด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษตัว J ตัว A แล้วก็ตัว C นะครับแล้วก็ Channel นะครับช่อง Jack Channel นะครับ ก็ในช่องของเขานะครับก็จะเป็นประมาณว่าเกี่ยวกับ แอปสมาร์ทอสมนะครับแต่เป็นโดยรวมนะครับเป็นโดยรวมเป็นเชิงทฤษฎีนะครับเป็นเชิงทฤษฎี ที่สอนทฤษฎีนะครับแล้วก็ให้อสมเราไปปฏิบัตินะครับเป็นเชิงทฤษฎีประมาณนี้นะครับ แล้วให้อสมเราไปปฏิบัติเขาพูดง่ายๆคือเขาเป็นวิทยากรนั่นเองนะครับผม เข้าไปดูไปติดตามแล้วนะครับไปเห็นรูปไปเห็นอะไรเข้ามาแล้วนะครับเขาเป็นวิทยากรนะครับเขาเป็นวิทยากรในการ อบรม สอนเกี่ยวกับแอปอสมเนี่ยครับให้กับอสมของเรานะครับในพื้นที่ของเขานะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ที่ รู้นะครับและเขาก็ตอบคอมเมนต์นะครับของผมมาในคลิปนั้นนะครับใต้คลิปนั้นนะครับเขาตอบคอมเมนต์ของผมมาว่า การที่จะแก้ไขนะครับ ก็คือนะครับให้เรานะครับดำเนิน ไปบอกกับ ทางรพสตของเรานะครับต้นสังกัดของเรานะครับว่าเราได้ใส่ ชื่อรพสตต้นสังกัดเนี้ยผิดหรือว่า มีการผิดพลาด ใส่ตำบลผิดนะครับหรือ อยู่ดีๆมีขึ้นจังหวัดผิดขึ้นอำเภอขึ้นตำบลผิดหมดเลยนะครับเหมือนที่ผมเป็นนะครับของผม ไปขึ้นที่มหาสารคามนะครับอยู่ที่ตำบลอะไรนะบ่ออะไรสักอย่าง <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วนะครับแต่รู้ว่าจะอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ไปโดยยังไงไม่รู้นะครับแล้วก็ ที่รพสตของผมเนี่ยมันจะมีอยู่2คนนะครับที่ไปอยู่ที่เดียวกันที่มหาสารคามนะครับมีผมคนหนึ่งแล้วก็มี พี่อสมอีกคนหนึ่งนะครับพี่อสมอีกคนหนึ่งที่ไปอยู่ตรงนั้นนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคือ ผมส่งรายงานแล้วนะครับผมส่งรายงาน นะครับแล้วรายงานไม่ไปขึ้นกับที่ต้นสังกัดของผมนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่นะครับ เขาถามมานะครับเขาถามมาว่า ไลน์มาถามนะครับว่าส่งรายงานด้วยนะครับพอดีว่าผมก็ทำรายงานมันก็มีหลักฐานอยู่แล้วนะครับว่าเป็นการส่งวันที่เท่าไหร่นะครับผมก็แคปให้เขาดูไปนะครับ มันไม่ขึ้นไปตรงเขานะครับที่ปัญหาที่เจอนะครับตรงนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับก็คือไปแจ้งกับรพสตก่อนนะครับแล้วรพสตจะให้เจ้าหน้าที่นะครับที่เขาดูแล เรื่องแอปตัวนี้ครับ แอป สมาร์ทอสม.ที่เจ้าหน้าที่คนนี้ที่เขาสามารถเข้าไประบบหลังบ้านได้นะครับเขาก็จะไปเช็คให้เราดูนะครับเขาจะไปเช็คดูว่าผิดจริงไหมมีผิดอะไรตรงนี้ไหมนะครับ แล้วเขานะครับ จะดำเนินการแจ้งไปทางสสจ นะครับแจ้งไปที่สสอแล้วก็สสอก็จะแจ้งไปที่สสจให้ทำการแก้ไขให้กับเรานะครับ ของส่วนของผมนี่ก็ ไปบอกแล้วนะครับเมื่อช่วงเช้านะครับพอดีหัวหน้าโทรมาพอดีนะครับ หัวหน้าโทรมาพอดีก็เขาก็โทรมาถามเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผมได้แจ้งไปทางหัวหน้าว่า หัวหน้าให้ ช่วยแชร์คลิปที่แล้วนะครับคลิปปัญหาที่แล้วที่ผมทำเนี่ยช่วยแชร์ไปทางให้สสจให้สสอได้รู้ด้วยนะครับว่ามันเกิดปัญหาแบบนี้ขอให้แก้ไขให้หน่อยนะครับหัวหน้าก็เลยโทรมานะครับมาถามว่าปัญหาเป็นอะไรอะไรยังไงนะครับแล้วหัวหน้าก็แจ้งหัวหน้าผมนะครับก็แจ้งไปทางที่สสอเรียบร้อยนะครับแจ้งไปทางสอเรียบร้อยแล้วให้สสอแจ้งปัญหาไปทางสสจนะครับให้เขาแก้ไขให้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับถ้ามีผิดพลาดก็เข้าไปหาเลยนะครับตอนนี้คือปัญหาที่แก้ได้ก็คือได้ประมาณนี้คือเรา บอกปัญหาให้กับทางรพสตนะครับ ตอนนี้เรายังแก้เองไม่ได้นะครับเรายังแก้เองไม่ได้นะครับก็รอดูว่าต่อไปนี้ เขาจะมีให้เราได้แก้ไขเองหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูอีกทีนะครับถ้ามีให้แก้ไขเองก็ ก็โอเคไปก็ดีไปมันก็ง่ายสำหรับในตัวเรานะครับที่เขาจะเข้าไปแก้ไขนะครับแต่ถ้าแก้ไขเองไม่ได้เหมือนเดิมนะครับยังเป็นเหมือนเดิมก็ ให้แจ้งทางรพสตนะครับเดี๋ยวรพสตจะดำเนินการให้นะครับเหมือนของผมเนี่ยแหละเขาก็จะดำเนินการให้แล้วนะครับทั้งสองคนเลย ที่จังหวัดผิดนะครับ เขาก็ดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งรพสตนะครับขอบคุณทั้ง คนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ อย่าลืมนะครับช่องเขา อย่าลืมนะครับเข้าไปดูได้นะครับเข้าไปติดตามได้นะครับ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ ทฤษฎีนะครับการสอนนะครับ เกี่ยวกับแอป สมาร์ทอสมนะครับ เป็นเชิงทฤษฎีนะครับว่าสมาร์ทอสมเป็นลักษณะไหนทำงานลักษณะไหนอะไรยังไงนะครับใครอยากรู้ก็เข้าไปดูตรงนั้นได้นะครับ เพื่อความเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามเขาได้นะครับก็ผมก็ขอขอบคุณมากจริงๆอันนี้ก็ไม่รู้จะเอ่ยชื่อไงเพราะไม่ได้รู้จักชื่อกันนะครับก็แค่รู้จักจากตรงช่องนะครับแค่นั้นเองนะครับก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะครับคอมเมนต์ที่มาบอกปัญหาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับแต่ถ้ามันมี ความเคลื่อนไหวอะไรยังไงอีกมีการแก้ไขอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ได้คร่าวๆเท่านี้นะครับสำหรับคนที่รพสตผิดนะครับเพราะเมื่อวานยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามผมอยู่เลยนะครับว่าเรา ใส่รพสตผิดนะครับทำยังไงนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปแจ้งกับ ทางรพสตของเรานะครับต้นสังกัดของเราให้เขาจัดการให้เรานะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดูแล้วมีประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของผมนะครับแล้วก็ ยอดไลค์ยิ่งสูงนะครับ AI ก็จะดันคลิปของผมให้ เห็น ในสาธารณะทั่วๆกันนะครับอสมจะได้เห็นเยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับกดแชร์ไปเยอะนะครับในกลุ่มของท่านนะครับกดแชร์ไปเลยนะครับกดแชร์ไปเยอะอสมที่ เขามีปัญหาพวกนี้ที่เขายังไม่รู้เขาจะได้รู้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับดูแล้วนะครับดูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเพราะมีหลายคนมากนะครับที่ไม่กด Subscribe ให้นะครับยอดวิวเกินยอดผู้ติดตามนะครับยังไงก็ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ กดติดตามนั่นแหละครับติดตามที่เป็นรูปกระดิ่งนะครับกดติดตามตรงนั้นนะครับ มันจะ ติดตามผมด้วยแล้วก็จะเป็นกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมทำคลิปใหม่ๆอะไรแบบนี้ลงมานะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ